ช่างอูและทีมงานอยู่ตรงนี้ครับท่านคนเปิดอยู่ไหนครับ tuner ของเสี่ยอู๊ดอยู่ไหนครับโอเคเอาไปให้เขาทีครับพี่อู๊ครับ6 นาทีครับสตาร์ทอย่างนี้ครับ1 2 3 4 5 6พี่ต้องกดอย่างนี้ก่อน1กดให้มันเป็นเลข6อ่ะพี่ต้องกดมา6 นาทีตรงนี้เป็นทีมงานแรกที่จะเริ่มเปิดกดครับเสียงนี้รวมตัวรถ24 ล้านกับทีมงานของช่างอูและทีมงานรถบัสเสียงปรบมือเลยครับคุณผู้ชมครับ6 นาทีเป็นของพี่ครับ 18 นาฬิกา 9 นาที
Back, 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 back,
DJ Non
back, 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 back.
DJ Non
The techno wave is back.
DJ Non
No way. No way. No way.
ต้องต่อกันไปด้วยครับสัญญาณไวไฟจากทาง โอเคครับสาว สุดยอดครับคุณรักท่านครับทัวร์จีนของผมครับมาทางด้านนี้ครับเมื่อกี้ท่านฟังแบบหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วครับวันนี้หันไปทางทิศตะวันตกครับ tuner ที่ทำการเปิดเสียงอยู่ตรงรถตรงนี้พอดีครับกับทีมงานของวุฒิซาวดีไซน์นะครับสายไหมและสุเทพคาร์ออดิโออยู่ที่ นวนครนะครับเป็นการประสานเสียงระหว่างสายไหมกับนวนครอยุธยาครับท่านทั้งหมด9คันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับคันสุดท้ายอยู่ข้างสไลเดอร์หลอกเด็กตรงนู้นนะครับเป็นการประสานเสียง ครั้งแรกนะครับของทีมงานไอรอนฮอตครับ ไอรอนฮอตต้องขออนุญาตบอกคุณทุกท่านก่อนว่าเป็นแชมป์ประเทศไทยในหลากหลายรุ่นทั้งรุ่นของเสียงดังและก็เสียงดีด้วยครับวันนี้คุมคันเร่งนะครับ tuner โดยวุฒิซาวดีไซน์และทีมงานสุเทพคาริโอครับขณะนี้เวลาขออนุญาตแจ้งเลยนะครับ 18:16 น.ผมนับให้เป็น 18:17 น.เลยครับเพื่อความพร้อมนะครับเริ่ม 18:17 น. 6 นาทีเป็นเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ 18:23 น.หมดเวลาครับพี่วุฒิครับถ้าพร้อมแล้วไอรอนฮอตเริ่มต้นได้เลยครับ วุฒิซาวดีไซน์สุเทพคาริโอนวนคร เองงานเป็นงาน